ปรบมือดังๆ และเชิญรับชมการแสดงแฟชั่นโชว์ ชาติพันธุ์ประยุกต์ลำพูน Contemporary Ethnicity Fashion Show. Ladies and gentlemen, please.
อัตลักษณ์เด่นของจังหวัดลำพูนคือผ้ายกดอกที่เป็น จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งสินค้า จี ไอ นี้นะเจ้ากว่าที่จะได้รับมาตรฐานและการรับรองนั้นแน่นอนว่าต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพ จนเป็นที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลและได้ งานฝีมืองานจักสานก็บาดอยหน้า จักสานใบลานไม้ไผ่ ลำพูนเฮาก็เป็นแหล่งผลิตที่มีอัตลักษณ์มีการออกแบบประดับประดา และก็เน้นงานจักงานสานโมบายเครื่องประดับตกแต่งก็สามารถเลือกตะกร้าธรรมดาออกแบบกับผ้าที่เป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดลำพูนเฮาดูเป็นตะกร้าและกระเป๋าเป้ที่เก๋ไก่ดีขนาดเลย งานปักงานฝีมืองานคราฟก็ถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยฝีมือของพี่น้องชาติพันธุ์ลำพูน เสื้อชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนั้นก็ถือได้ว่าพันธุ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ที่ยังคงมีมูลค่าสูง สร้างอาชีพที่บักอาจตึงหมวก accessory และเสื้อผ้าสามารถนำไป mix and match ส่วนความคลาสสิกแต่ก็แฝงไปด้วยความทันสมัย กันตี้งาน eco print ปริ้นบนผ้าก็ว่างามแล้วปริ้นลงแก้วเยติก็สะดวกในการใช้งานยิ่งนักเลยนะเจ้า ภาพวัดละปูนที่อื่นบะหมี่เปิ้ลมีการปักลายหงเป็นอัตลักษณ์ว่า นี่คือมอนจากจังหวัดละปูนเจ้า ถ้าสิ้นยองสิ้นยองก็จะต่อลายความที่สีสันสดใส ลายพื้นสีน้ำเงินเต้าอ้านถึงจะเป็นย่องละปูนเจ้า ออกแบบดีไซน์ให้ทันสมัยสายสั้นลงเหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเจ้า ที่เป็นอัตลักษณ์มาถักทอต่อลายเพื่อมีความทันสมัย เพิ่มมูลค่าสร้างที่เป็นอัตลักษณ์งานฝีมืองานปักก็นักปักตาแต่ ตึงกระเป๋าตึงผ้าสิ้นนะเจ้า และนอกเหนือจากนั้นราคาจะตีมือไปปักคนเดียวนะเจ้า มันเยะยาขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเจ้ากว่าจะด้วยเสื้อเชิ้ตเจ้า อันนี้เหมาะกับคุณซีเกมขนาดถ้าแต่งตัวใหญ่แบบนี้หันหน้าคุณซีเกมซื้อละ แม่นก็เจ้า
แม่นครับ โอ้จริงๆแล้วผมก็เป็นเคยกันครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็เอกลักษณ์อัตลักษณ์ในส่วนของ pattern หรือว่าลวดลายอัตลักษณ์นะครับของชาติพันธุ์ไทยลื้อกันมาตั้งแต่ยังน้อยๆละ